ปี สองพันยี่สิบห้า ผ่านไปแล้วครับ ยอมรับเลยครับว่าเป็นปีที่นักลงทุนหลายคนเนี่ยยิ้มกันแก้มปริ ทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ พากันทำ all time high รัวๆ แถม เอ ไอ ก็บูมสุดๆ แต่ตอนนี้ครับมีคำเตือนจากกูรูใน Wall Street ครับ ว่างานเลี้ยงเนี่ยย่อมมีวันเลิกรา วันนี้ผมเลยหยิบ สิบ คำทำนายสุดเดือดสำหรับปี สองพันยี่สิบหก จากคุณชอนวิลเลียมส์ นักวิเคราะห์ประสบการณ์กว่า ยี่สิบเจ็ด ปี มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริง พอร์ตของหลายๆคนอาจจะต้องปรับขบวนครั้งใหญ่ เราไปดูกันเลยครับว่า สิบ เรื่องที่เขาทำนายว่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก มันจะมีอะไรบ้าง มาเริ่มที่ สาม ข้อแรกที่พูดกันถึงข่าวร้ายของภาพรวมตลาดกันก่อนเลยครับ ข้อ หนึ่ง คือ ตลาดหุ้นจะดิ่งลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตลาดหมีหรือ Bear Market จะมาเยือนครับ เรียกได้ว่าเปิดหัวกันโหดสุดๆเลยครับสำหรับการที่คุณวิลเลียมส์เนี่ยทำนายว่าดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ จะร่วงลงอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่ภาวะหมีเต็มตัว สาเหตุก็คือถ้าเราดูจากค่า Shiller พี อี Ratio หรือค่า พี อี แบบปรับเงินเฟ้อ ตอนนี้ตลาดหุ้นแพงเป็นอันดับ สอง ในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี แพงรองแค่ฟองสบู่ ดอท คอม แตกเท่านั้น สถิติเขาบอกว่าทุกครั้งที่แพงขนาดนี้เนี่ยตลาดมักจะร่วงหนักครับ ข้อ สอง คือเฟดจะกลายเป็นตัวปัญหานะครับ ไม่ใช่ฮีโร่ นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองเฟดเป็นเหมือนกับคนคุมเกมที่ดูตัดสินใจได้นิ่งแล้วก็เด็ดขาดนะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเฟดอาจจะวงแตกครับ โดยคุณวิลเลียมส์เขาเริ่มเห็นสัญญาณกรรมการเฟดเนี่ยเริ่มเสียงแตกกันในการประชุมบ่อยขึ้น คนหนึ่งจะไปซ้าย อีกคนจะไปขวา ความไม่เป็นเอกภาพนี้แหละครับ อาจจะสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดหุ้น แทนที่จะช่วยพยุงตลาด และข่าวร้ายภาพรวมข้อ สาม ก็คือฝันร้ายที่ชื่อว่า Flagstation อาจจะกลับมาเยือนครับ Stagflation เนี่ยหมายความว่าเงินเฟ้อก็สูง แต่เศรษฐกิจกลับฝืดเคือง แถมคนตกงานก็เพิ่มขึ้น โดยคุณชอนวิลเลียมส์มองว่าตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มส่อแววแล้ว และนี่คือสถานการณ์ที่แก้ยากมากครับสำหรับธนาคารกลาง โอเคครับ เราดูภาพใหญ่กันไป สาม ข้อว่าน่ากลัวแล้วครับ แต่ตอนนี้มาเจาะราย sector รายย่อยก็ดูเดือดไม่แพ้กันครับ ข้อที่ สี่ ครับ ฟองสบู่ quantum computing จะแตก โดยคุณชอนวิลเลียมส์เขาก็เตือนคนที่เก็งกำไรหุ้นควอนตัมอยู่นะครับ โดยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นกลุ่มนี้มันเวอร์เกินจริงไปมาก บางตัวเนี่ย price to sales ratio หรือราคาต่อยอดขายเนี่ยปาไปร้อยกว่าเท่า ทั้งที่เทคโนโลยีนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเอง ถ้าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยหุ้นกลุ่มนี้มีการโดนเปิดแผลขึ้นมาเนี่ยฟองสบู่นี้อาจจะระเบิดได้ครับ ข้อ ห้า ก็คือหุ้นของกินของใช้เนี่ยจะชนะหุ้น tech ครับ เพราะว่าเมื่อหุ้น tech แพงเกินไป เงินมันก็จะไหลไปอยู่ที่หุ้นหลุมหลบภัยครับ ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยหุ้นกลุ่มสินค้าจำเป็น สบู่ ยาสีฟัน อาหาร อาจจะกลับมา outperform หุ้นเทคโนโลยี เพราะ พี อี ยังต่ำกว่ามาก และทนทานต่อเศรษฐกิจถดถอยได้ดีกว่า ข้อ หก ครับ คุณชอนวิลเลียมส์คาดการณ์ว่า Nvidia จะร่วงลงมาเป็นเบอร์ สี่ ของโลก โดยในปีที่ผ่านมาครับ เขาเป็นราชา เอ ไอ เขาเคยขึ้นมาเป็นที่ หนึ่ง ของโลกมาแล้ว แต่ในปี สองพันยี่สิบหก เขาอาจจะโดนแซงครับ โดยคุณวิลเลียมส์ทำนายว่าด้วยการแข่งขันที่ดุเดือดและการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเนี่ย Nvidia จะจบปี สองพันยี่สิบหก ในฐานะบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดอันดับ สี่ แทน คำทำนายที่ เจ็ด ของคุณวิลเลียมส์ก็คือ Meta จะทำการแตกพาร์หรือว่า Split Stock ของเขานะครับ เพราะว่าในกลุ่ม เจ็ด นางฟ้าเนี่ยหรือ Magnificent Seven เนี่ยมีแค่ Meta เจ้าเดียวที่ยังไม่เคยแตกพาร์ คุณชอนวิลเลียมส์เขาฟันธงเลยนะครับว่าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กจัดให้แน่นอนครับ เพื่อทำให้รายย่อยเข้าถึงหุ้นได้ง่ายขึ้น เพราะว่าทาง Meta เนี่ยพื้นฐานบริษัทเขายังแข็งแกร่งแล้วก็มีเงินสดเหลือเฟืออยู่ครับ คำทำนายข้อที่ แปด คือกำแพงภาษีของทรัมป์จะกลายเป็นแพะรับบาป เพราะนโยบายภาษีของประธานาธิบดีคนนี้นะครับจะไปส่งผลกระทบต่อต้นทุนบริษัทจดทะเบียน และในปี สองพันยี่สิบหก เราจะได้ยินผู้บริหารบริษัทต่างๆ ออกมาบ่นในงบการเงินว่ากำไรลดลงเพราะภาษีของทรัมป์ คุณวิลเลียมส์บอกเลยนะครับว่า quote นี้เนี่ยจะกลายเป็นข้ออ้างยอดฮิตประจำปีของบริษัทที่ทำไม่ได้ตามเป้าครับ คำทำนายที่ เก้า คือการซื้อหุ้นคืนหรือ Stock Buyback เนี่ยจะทำสถิติสูงสุดตลอดกาลครับ เพราะว่าเมื่อภาษีของทรัมป์เนี่ยทำพิษทำให้หุ้นตกเนี่ยผู้บริหารก็จะแก้เกมด้วยการซื้อหุ้นคืนครับ เพื่อพยุงราคาและทำให้ อี พี เอส หรือกำไรต่อหุ้นเนี่ยตัวเลขมันดูดีขึ้นมา ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเราจะเห็นบริษัททุ่มเงินซื้อหุ้นตัวเองคืนเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์และคำทำนายข้อสุดท้ายครับ น่าจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายคนเนี่ยสนใจมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับ โดยคุณชอนวิลเลียมส์เขาทำนายไว้ใหญ่โตครับ ว่ามันจะเกิดการ ไอ พี โอ ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยมันจะไม่ใช่ OpenAI เจ้าของ ChatGPT นะครับ แต่มันคือ SpaceX ครับ คุณวิลเลียมส์เขาบอกให้ลืม Saudi Aramco หรือ OpenAI ไปก่อนครับ เขาบอกว่าให้หันมามองที่ SpaceX ของ Elon Musk ซึ่งมีโอกาสจะเข้าตลาดหุ้น และมีโอกาสจะกลายเป็น ไอ พี โอ ที่ระดมทุนได้มากที่สุดในโลก ด้วยมูลค่าบริษัทที่อาจแตะ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงนะครับ จะเป็นอีเวนท์ที่หยุดโลกการลงทุนให้ทุกคนหันมามองแน่นอน แล้วท่านผู้ชมคิดว่าคำทำนายข้อไหนมีโอกาสเกิดขึ้นจริงที่สุดครับ หรือใครเล็งหุ้น SpaceX ไว้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึกทันโลกแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ